เอาละครับตอนนี้ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับต้องลุยอย่างเดียวนะครับถ้าสกอร์ของเกาหลีใต้จบด้วยการชนะจีน 1-0 ไทยต้องชนะสิงคโปร์อย่างต่ำ3ลูกนะครับ สุภโชคเปิดให้กับธีราทรมองตรงกลางธีราทรเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้หูจับไม่อยู่ครับโอ้โหชนาธิป เกี่ยวไม่ติดนะครับ
มาตามช่องเลยครับชนะทิพย์นี้ชี้ให้ธีราทรเปิดมาที่ว่างนะครับตามไปเล่นได้แล้วแต่เกี่ยวไม่ติดครับ บอลโค้งเข้าหาชนะทิพย์ถ้า จับห่างตัวสักนิดเดียวเนี่ยอาจมีโอกาสได้ยิงด้วยซ้ายนะครับ
เอาครับบอลมาจังหวะนี้ซาฮาชาฮิลาน ออกบอลมาทางด้านซ้ายพักได้ฟาริสลามลี่ย้อนลูกนี้เข้ามาอิซานโอ้โห โฉบมามงแล้วครับแต่มีเอลิสเดลอสนะครับตามประกบทำให้มงไม่ถนัด
ครอสบอลจากด้านข้างของสิงคโปร์ตรงนี้ทำได้สวยนะครับบอลยาวมาไม่ล้ำหน้าครับเอาบอลลงดีด้วยนะครับฟาริสลามลี่ ดูการเปิดน้ำหนักบอลได้ลุ้นเลยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่กองหลังทีมชาติไทยต้องระวังครับ คือถ้าไปพลาดเสียประตูในโจทย์มันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในการ ต้องการสกอร์ที่ชนะสิงคโปร์เกมวันนี้
นี่เป็นเหตุผลที่วันนี้เนี่ยอิชิเลือกที่สุภโชคเอาครับเจอกับฮาริสดวนโอ้โหลูกนี้ความเร็วชนะแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้ชนาธิปโอ้โห ยิงโดนไม่เต็มเท้านะครับพยายามจะวิ่งเข้ามาแปร
เลือกที่จะแปรฉีกไปเสาไกลนะครับ ลูกนี้ผิดเหลี่ยมไปหน่อยครับลูกยิงของชนาธิป โอกาสลุ้นทำประตูของทีมชาติไทยก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงต้นเกมเนี่ยขึ้นทางกลับซ้ายเป็นส่วนใหญ่ลูกเปิดของสุภโชคครับ เข้าเหลี่ยมเท้าขวาของชนาธิป
15มาที่สารัตหยอดออกไปใจกับสุภโชคเดี๋ยวติดเอาครับสุภโชคไหลคืนให้ธีราทรบรรจงเปิดเข้ามาสุภชัยแล้วก็ลูกนี้โดนชกมาโดยฮัสซันซันนี่ ทีมไทยยังได้ขึงใหม่วีระเทพยัดเข้ามาให้ชนาธิป ไหลออกไปที่ธีราทร ชนาธิปแตะคืนกลับมาวีระเทพเอาครับทีมไทยชิงกันนี่สิงคโปร์หาบอลไม่เจอเหมือนกันสุภโชคให้มาสุภชัยคืนกลับมาแล้วก็สุปนันท์โอ้โหยิงข้ามคานครับ
การวางเท้ายิงจากนอกกรอบเขตโทษนะครับบอลข้ามคานออกไป 18 นาทีครับทีมชาติไทยแทบจะครองเกมบุกเข้าใส่อยู่ฝั่งเดียวครับเนี่ยครับบอลมันเลี้ยวหนี ประตูออกไปครับลูกยิงของสุพนัน
มาถึงสุภชัยไหลต่อให้สุพนัน แต่งแล้วเสียจังหวะแล้วโอ้โหลูกนี้แล้วเปิดไปติดบาฮารุดินสุดท้ายน่าจะไปโดนสุพนันออกนะครับ
ไปสะดุดพื้นสนามนะครับจังหวะแตะขึ้นหน้าจะก้มเท้าก้มหน้ายิงอยู่แล้วนะครับ ตวัดกลับมาก็
นึกว่าหลอก ไม่ <laughs> ใช่ เสียจังหวะเลยครับ โอ้แต่ก็ยังคืน0ขณะที่คู่เกาหลีใต้ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลา 1-0 อยู่
โอกาสหลายๆครั้งของทีมชาติไทยครับซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับสุพนัทยิงไม่โดนดับ2ชนาธิปก็โดนไม่เต็มอีกครับ อาจจะเสียจังหวะนิดนึงครับสุพนัทพยายามจะเข้าหาบอลครับ ค้าแข้งในไทยลีกอยู่นะครับ
มาดูสุพนัทครับได้บอลสุพนัทยังไงไหลมาสุภชัยยิงโอ้โหยังไม่ผ่านมือของฮัสซันซันนี่
ไหลขึ้นมาให้สุภชัย
สุภโชคคืนกับไม้ธีรทรใหม่ ธีรทรให้สุภโชค สุภโชคไปเองสุภโชคเข้าไปในกรอบสุภโชคเปิดมาลูกนี้ปัดเอ้าแล้วก็โอ้โหจะซ้ำโอ้โห สุภชัยแล้วสุดท้ายฮัสซันซันนี่เจ็บครับ โอ้โห นี่ครับคุณสินเป่าไปแล้วครับ เบรกให้เป็นลูกฟรีคิกนะครับของทีมสิงคโปร์
บอลมันไหลผ่านหน้าปากประตูแต่ว่าไม่มีผู้เล่นของไทยเข้าถึงบอลนะครับ พาตะลุยขึ้นมาของสุภโชคเนี่ยครับปลายมือของฮัสซันซันนี่ ซ้ำก็โดนไม่เต็มนะครับสุภชัย โดนบอลอัดเข้าไปที่ใบหน้าครับฮัสซันซันนี่
ยังดีแล้วสุภชัยนี่คือแกสำหรับทีมชาติไทย เอาครับเปิดลูกนี้มาชนาธิปได้บอลชนาธิปเปิดมาสุพนัทโอ้โหเรียบร้อยสุพนัทเหมือนตายอีกแล้วครับโอ้โหประตูที่3ที่ยิงใส่สิงคโปร์ใน2นัดนะครับ
ปลดล็อกได้แล้วนะครับนาที37ครับเสียงเชียร์ของแฟนบอลทีมชาติไทยกระหึ่มราชมังคลากีฬาสถานครับโจทย์หลังจากนี้ต้องการอีก2ประตูครับ
เอาละครับตอนนี้ ปลุกเร้าแฟนบอลนะครับทั้งในสนามและทั่วประเทศ
ฟรีคิกเล่นเร็วของธีราทรทิ้งมาที่ว่างให้กับชนาธิปครับต้องชมชนาธิปเลยครับ หาที่ว่างดีมากแล้วคัดแบ็กกลับมาให้สุพนัทจิ้มลูกนี้เข้าไป
โอ้โหมาตามนัดครับสุพนัท เอาละครับ1-0 คลายความกดดันได้เยอะเลยนะครับประตูแรกมาแล้วก่อนจบครึ่งแรก ดูครับ มานั่งสำรองอิชิอิ รับไปคนละ500,000ก่อนเลยแล้วเปิดมาสุภชัยโอ้โหยิงติดเซฟแล้วก็จะซ้ำไม่ทันครับโดนฮาริสฮารูนสกัดออกมาก่อน โอ้โหเอาแล้วครับ สาระเอาแล้วครับธีราทรเติมให้ธีราทรเปิดซ้ายเข้ามาสุภชัยโอ้โหโมงลูกนี้ไปติดเซฟครับของฮัสซันซันนี่
มันอาจจะลอยต่ำไปหน่อยแต่ทำได้ดีที่สุดแล้วครับสุภชัยเข้ากรอบแต่ก็ยังติดเซฟของฮัสซันซันนี่นะครับ โอกาส มาอย่างต่อเนื่องครับ ให้มาลูกนี้ก็พลาดกันไปเองครับสิงคโปร์ เปิดของธีรทรครับตกใส่หัวของสุภชัยแล้วครับแต่บอลมันเข้ากลางประตูครับตรงตัวของฮัสซันซันนี่
ย้อนหลังไปนิดนึงนะครับทำให้ต้องเอี้ยวตัวกลับหลังมาโมง ใจกับชนาทิพย์หลุดมาหนึ่งชนาทิพย์ลากมาชนาทิพย์ลูกนี้โอ้โหไหลมายังได้สุพนัทคืนกลับมาชนาทิพย์ เมื่อกี้จังหวะมันค่อมกันไปนิดนึงชนาทิพย์เปิดโด่งๆมาแล้วจังหวะนี้ซัดโอ้โหชนเสาครับภาษารัฐ โอ้โหยังไม่ได้ประตูที่2แล้วโดนเคลียร์มา บอลไปโดนสารัฐออกหลังด้วยโอ้โหจะเป็นลูกตั้งเตะครับของสิงคโปร์
เสียดายสุดๆครับโอกาสของทีมชาติไทยได้ ตั้งเท้าไปเน้นๆแล้วครับไปติดฮัสซันนี่ครับแล้วก็มี เสาครับช่วยป้องกันให้สิงคโปร์นั้นเสียประตูที่2
น่าได้จริงๆครับประตูที่2นี้ โอ้โหไปติดขาของทางฮัสซันซันนี่ และนี่เป็นจังหวะก่อนหน้านี้นะครับที่สุภชัยวางเท้ายิงเบาไปลากขึ้นมากับชนาทิพย์ออกไปทางซ้ายให้สุภโชค สุภโชค โยกสุภโชคโยกมาสุภโชคเลือกยังไงอยากเล่นเองอยู่สุภโชคเข้าไปในกรอบเปิดหักเข้ามาจังหวะนี้สุพนัทเกี่ยวไม่ติด แล้วก็ไม่มีใครอ้าวยังมีครับสุพนัน สุพนันกระชากต่อสุพนันสุพนันยังไงสุพนันเลือกหักคืนกลับมาสุพนัทลูกนี้หูยิงไปติดซัดอีกทีหนึ่งก็ยังติดอีกสุพนัทอีกทีหนึ่งกระดกบอลเข้าไปชนาทิพย์ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าธีรทร ธีรทรกระชากแล้วหยอดลูกนี้แหมฉลับหรือเปล่าไม่ได้ครับได้ลูกตั้งเตะครับสิงคโปร์
ยิงทั้งในกรอบนอกกรอบนะครับยังไม่ได้ครับประตูที่2จังหวะของสุพนัน จะเปิดไปหน้าประตูผู้เล่นของสิงคโปร์มันแน่นไปหมดครับเลือกที่จะคืนมาให้สุพนัทยิงจังหวะแรกติดเซฟอีกดอกหนึ่งก็ยังติดฮาริสลาลุนครับ และจังหวะสุดท้ายของธีรทรแตะหนีพยายามจะยกเข้ากลางครับบอลมันล้นออกหลังไป บอลไม่หักเข้ากลางให้นะครับลูกเปิดของธีรทร
ต้องลุ้นกันต่อครับ เอาครับบอลเปิดขึ้นมาของสิงคโปร์ติดธีรทร กระโดดขึ้นมา มีตัวช่วยครับสุภโชค เอาครับบอลมาสารัตหยอดมาลูกนี้สุพนัทโอ้โหก็ยังไปติดฮัสซันซันนี่อีก ยังไม่ได้ประตูที่2ครับ โอ้โห อิวฮานคืนกลับมาลูกนี้เปิดโดยทางซาฮิลาน สุดท้ายเป็นบอลทุ่มของไทย10 นาทีผ่าน
เปิดหักข้อเข้ามาของสารัตน้ำหนัก ดีมากนะครับแต่ว่าจังหวะยิงไปติดเซฟเท่านั้นเอง
อ้าวสุพนัทอีกทีหนึ่งโอ้โห ก็ยังยิงไปตรงตัวฮัสซันซันนี่ครับโอ้ตอนนี้ สุพนัทนี่
ยิงจนเมื่อยขาแล้วครับสุวรรณัทยังไม่ได้
โอ้โห
พยายามจะแต่งเข้าเหลี่ยมที่ พร้อมที่สุดแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่แรงพอครับ
เอาครับไทยเริ่มบีบสูงเลยครับตอนนี้เวนเควเปิดขึ้นมายูฮานอ้าวบอลหลุดมาถึงอีกซานอีกซานเจอกฤษดาอีกซานคนเดียวอีกซานลากมาอีกซานเลือกยิงโอ้โห1-1เลยครับ โอ้โหอีกซานฟานดี้ครับนาทีที่57ตีเสมอให้กับสิงคโปร์ได้สำเร็จนะครับ โอ้โหแบบนี้ไทย ต้องการอีก3ประตูนะครับ
เหมือนมา restart ใหม่ ช่วงต้นเกมเลยนะครับเงื่อนไข ต้องการ3ประตู กับช่วงเวลาอีกเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โหโอกาสก่อนหน้านี้เรามีเยอะมากนะครับแต่ทำไม่ได้โอ้โห
ออกตัวมาไม่ล้ำนะครับ แล้วโยกหนีกฤษดากราแมนเพื่อนร่วมทีมซัดลูกนี้ ต้องชมดิซันฟันดี้ด้วยครับจบสกอร์ลูกนี้เฉียบคมเหลือเกิน
โอ้แล้วปฏิวัตินี่ออกมาไกลด้วยนะครับคือเขาพยายามเหลือบมองดูระหว่างช่องว่างระหว่างตัวเขากับประตูแล้ว โอ้โหแล้วยิงเฉียบขาดเลยครับอิกซาน 1-1 นะครับตอนนี้ โอ้โห
ตอนนี้ต้องการเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มกว่าเดิมแล้วครับสำหรับ
กฤษดา ออกซ้ายธีรทร ธีรทรจิ้มต่อให้ปรเมศ ปรเมศล็อกมาปรเมศเข้าขวาปั่นโอ้โห ปรเมศอาจวิไล2-1 นาทีที่79มาแล้วทีมชาติไทย
เวลายังพอมีนะครับความหวังก็ยัง ต้องสู้ต่อครับ นักเตะในสนามทั้งกองเชียร์ทีมชาติไทย กองหน้าจากเมืองทองครับ ยิงประตูจุดประกายให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ 2-1
เอาแล้วครับตอนนี้ อย่างน้อยก็มีความหวังขึ้นมาแล้วครับอีกเหลืออีก2ประตู
จังหวะนี้ต้องชมปรเมศเลยครับแต่งบอลหาเหลี่ยมยิงและปั่นไปเสาไกลครับ ประตูที่2ในนามทีมชาติของปรเมศอาจวิไล
โอ้โห ลูกนี้ หมดจดและหยดย้อยจริงๆนะครับ ดูครับโอ้โหมัน เหลี่ยมมุมน้ำหนักทุกอย่างนะครับเป๊ะ เอาแล้วครับตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อนะครับยาวๆ แต่แนวรับนี้ก็ต้องระวังจังหวะสวนของสิงคโปร์นะครับพี่สุพนัท ลากไปเรื่อยๆ สุพนัทให้ธีราทรธีราทรเปิดมาชำแหลกปัดแล้วก็ยิงเรียบร้อยครับเอาละครับเจริญศักดิ์วงกรมงประตูให้กับทีมชาติไทย นำมาอีกแล้วนะครับเป็น3-1เอาละครับตอนนี้เหลืออีกแค่ประตูเดียว
ขออีกประตูเดียวครับ ทีมชาติไทยเพื่อโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบที่3แล้วเวลายังพอมีครับ
เอา มา อีกประตูเดียวครับ โอ้โห
วิ่งอ้อมหลังมาของธีรทรเปิด เซฟจังหวะแรกได้แล้วนะครับจังหวะที่กองหลังมงเกือบจะผิดเหลี่ยมครับแต่ว่าตรงนั้นครับมีเจริญศักดิ์วงกรครับ
สองประสานของเมืองทองนะครับทั้งปรเมศและเจริญศักดิ์ยิงคนละ1ประตู ตอนนี้เป็น 3-1 แล้วครับ เอาครับเหลืออีกประตูเดียว โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห นี่ครับ ฝั่งซ้ายนะครับจูดเบลซุนซับนะครับ ซึ่งก็มาดูนี่ลูกครึ่งไทยอังกฤษ